สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมา ลง สูตรชุด มาครบ3ตัวบนนะครับ ในชุด2ตัวบนในชุดปักหลักและเลขเด่นได้ลงไปครบหมดแล้ว ก็ลองมาดูชุดมาครบ3ตัวบนดูนะครับเพื่อจะได้เป็นข้อมูลกัน จำนวน2สูตรนะซึ่งเป็นสูตรที่เดินมา ก็ ไม่ได้ยาวมากเท่าไหร่แต่ก็กำลังเดินดีมาประมาณ4งวดนะครับก็เลยลอง ดู ลองลงให้มาพิจารณาดูทั้ง2สูตรนะครับ เดี๋ยวเราจะจับชนกันดูว่ามันจะได้เลขเด่นเลขอะไรกันนะครับ สูตรที่1ก็ ระยะการเดินก็ ไม่สั้นไม่ยาวมากนะ เดินอยู่ประมาณ20ต้น20งวดนะแล้วทั้งสองสูตรก็เดินในระยะใกล้เคียงกันนะครับ เดี๋ยว ตัวอย่างให้ดูสักงวดนะ6บวก3ได้9 9บวก8ได้7 7บวก0ได้7 7บวก6ได้3 3บวก8ได้1 1บวก6ได้7 7บวก3ได้0 2บวก0ได้2 2บวก6ได้8นะครับ ก็นับเรียงกันไป8 9 0 1 2 4 7นะครับซึ่งตัวหลังก็ออก8 9 4นะ เป็นสูตรที่มาครบ3ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้7 8 9นะ ต่อมาดูสูตรที่2สูตรที่2นะครับ ที่2ระยะใกล้เคียงกันนะผมก็เลย ให้เป็นอยู่ประมาณ20งวดนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้7 8 9นะครับ วิธีการทำก็ เดี๋ยวบวกกันเลยดีกว่านะ1บวก4ได้5 5บวก0ได้5 5บวก4ได้9 9บวก6ได้5 5บวก2นะฮะได้7ตอนนี้ก็เรียงตัวเหมือนกันนะครับ7 8 9 0 1 2 4นะเอา8 9 4นะ5 6 3ก็มาครบ6 7 8มาครบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวันนี้กัน ได้เลขอะไร เราบวกกันเลย สูตรที่1นะ6บวก9ได้5 5กับ8ได้3 3กับ7ได้0 4กับ3ได้7 7กับ5ได้2 2กับ2ได้4 4กับ4ได้8 8บวก2ได้0ได้6นะครับ5 5 3 0 7 2 4 8 0 6ถูกต้องนะครับ ได้6 6 7 8 9 0 2 3สูตรที่2นะ8กับ4ได้2 2กับ4ได้6 6กับ6ได้2 2กับ2ได้4 4บวก2ก็ได้6ฮะ เรามา2 2กับ4ได้6 6กับได้2 4ได้6นะ6 7 8 9 0 1 3ทั้ง2สูตรนะครับเรามาชนกันดูเพื่อได้ตัวเด่นนะครับในการจับชุด3ตัวบนนะครับ เราได้จับชุดกันเลย ชนกันที่6 7 8 9 0 3นะครับ ถูกนะ2 6 7 8 9 0บวก2 6 7 8 9 0 1 3โอเคถูกละ6 7 8 9 0 2 3ผิดแล้วผมก็ว่าอยู่ ผิดตัวนี้จะเป็นเลขบวก3ตัวนี้จะเป็น5ว่าตัวเลข เพี้ยนเพี้ยนอยู่ เลข5นะตัวนี้ บวก3ตัวเลขที่ชนกันนะครับชนที่6 7 8 9 0นะครับ สวยเลย ตัวเลขที่ชนกัน ทั้งสองสูตรนะ6 7 8 9 0นะ มาครบนะครับ3ตัวนะ เป็นไปได้หรือเปล่าล่ะ มันจะมีสูตรเลขที่จะมาด้วยนะวันนี้เลขเด่นเลขที่ต้องมานะครับเดี๋ยวผมลงให้ตอนสรุปเดี๋ยวผมสรุปให้นะครับวันนี้สรุปให้ อันนี้ผมลงให้เป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งว่าเลขที่จะมาเลขอะไรอีกทีหนึ่งนะ ส่วนอันนี้ถ้าไม่ชน เลขไม่ชนกันนะฮะ ตัวที่ไม่ชนนะ2 กับ 5สูตรที่1 2 กับ 5สูตรที่2ก็1 กับ 3เรามาดู3ตัวบนเดี๋ยวจะดู2ตัวบนให้เลยเหมือนกันนะ จะได้ เอาไปพิจารณาดูนะ เราจะจับชุด นี้ก่อนนะครับชุดที่ชนกันนะครับเราทั้ง2สูตรเป็นสูตรที่มาครบนะครับถ้าหากทั้ง2สูตร เดินต่อเนื่องนะครับมาครบอีกนะครับ เลขที่จะมา ก็จะมี5ตัวนี้มาครบนะครับ จับชุด3ตัวดูนะฮะ ก็คือ6 7 8 6 7 9 6 7 0 6 8 9 8 0 6 9 0จุดก็คือ690นะครับ789 780 790 890นี่คือ5ตัวมาครบ3ตัวนะครับ เราสามารถที่จะใช้เลขเด่นมาตัดได้นะครับเลขเด่นบนเลขเด่น10หน่วยบนก็ได้นะครับอันนี้มันเป็นชุดรวมนะครับ เลขเด่นบน ผมก็ได้ลงไปให้แล้วนะ ทีนี้ชุดรองหากกรณีที่ว่า เลขชนกัน2สูตร5ตัวนี้ มันมาแค่2ตัวนะ ถ้ามันมาแค่2ตัวเนี่ยเราก็จะใช้ชุดพวกนี้ เข้าไปประกบนะครับ มันก็10มันก็หลายชุดอยู่นะแต่เอางี้ละกันเดี๋ยวผม จับให้แบบนี้ก็แล้วกันนะครับ คือ ยังไง เอาเป็นว่า ให้ผู้ชมเนี่ยไปจับชุดดูนะครับอันนี้ถ้ามันมาแค่2ตัวนะ ถ้ามันมาแค่2ตัวนะก็เอา2ตัวเนี้ย เชื่อว่า2สูตรนี้น่าจะมีสูตรหนึ่งสูตรใดมาครบนะ3ตัว นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมาไม่ครบทั้ง2สูตรก็คิดว่า2ตัวเนี้ย มี5ตัวนี้นะมีโอกาสที่จะมา2ตัวนะให้วิเคราะห์แบบนี้ดีกว่านะ ส่วนถ้าจะมา2ตัวนะ ถ้ามา2ตัวเนี่ยก็คือเราจับชุดเนี้ย5ตัวเนี่ย จะใช้เป็นชุดโต๊ดหรือจับ ชุดไว้โต๊ดติดบนหรือว่าจะเป็นชุด2ตัวบนก็ได้นะครับแต่คิดจะจับชุด2ตัวบนก็ได้นะครับเพราะทั้ง2สูตรเนี่ยมันเหมือนกับว่ามาครบ2ตัวบนแต่เราพูดถึงนะ จริงๆมันมาครบ3ตัวเราสามารถแยกเป็น2ตัวได้ในกรณีที่ว่าเราใช้เป็นตัวกัน ตัวรองตัวกันไว้เผื่อมันมา2ตัว ถ้ามันมา2ตัวก็จับชุดนี้นะครับเป็นชุด2ตัวบนไว้เลยนะฮะก็คือชุด2ตัวบนนะครับ ชุด2ตัวโต๊ดนะ ชุด2ตัวโต๊ดนะครับให้เน้นไปที่10หน่วยบนนะครับ ก็คือชุด2ตัวโต๊ด10หน่วย 10หน่วยบนนะครับ มันต้องลบเอานี้ดีกว่า ชุด2ตัวโต๊ดนะฮะ10หน่วยบน 6 7นะ6 8 6 9 6 0 7 8 7 9 7 0 8 9 8 0 9 0ก็6 6 7 7เพื่อเลขจะมาเบิ้ลนะ7 7 8 8 9 9แล้วก็0 0นะ อันนี้ชุดรวมนะเดี๋ยวผู้ชมก็ลองไปตัดดูนะครับ เข้าใจนะก็คือถ้าเกิดกรณีที่ว่า2สูตรเนี่ยมันเดิน2ตัว ตัวที่ชนกัน2สูตรก็มีอยู่5ตัวนี้5ตัวนี้ปกติมันก็2ตัวบนมันก็มาทั้ง2สูตรอยู่แล้วนะมาครบอ่ะเพราะงั้นเราก็มาจับ5ตัวนี้เป็น2ตัวบนซะนะครับ อันนี้สามารถไปตัดที่เลขเด่น10หน่วยบนที่ผมลงไว้ให้แล้วหรือถ้ามีตัวอื่นสูตรอื่นก็ไปตัดดูนะครับเลขเด่นบนอะไรต่างๆก็ไปตัดได้เลยนะครับ แต่นะมันมา2ตัวนี้นะ ถ้าเกิดต้องการที่จะถ้ามาแค่สองตัวเนี้ย สองตัวเนี้ย ไอ้สองสูตรเนี้ย2กับ5สามารถมาใส่เป็นตัวที่3ได้นะ1กับ3ใส่ตัวที่3ได้นะ ก็จะประมาณนี้ ผมก็ ยังไม่สรุปยังไม่ตัดอะไรให้นะครับพอดีว่ายังไม่ ลงสูตรอีกหลายยังทำสูตรไม่เสร็จหลายสูตรทำ ไปบ้างก็พอสมควรแล้วยังสูตรสายแข็งเหลืออีก2ชุดนะครับผมยังสรุปให้สมาชิกยังไม่ได้ด้วย เนื่องจากว่าอีกนิดหนึ่งก็คือแค่สูตร สูตรเด่นแล้วสูตรเด่นผมลงผมทำเรียบร้อยแล้ว10หน่วยบน แบบ5ตัวแล้วแบบ10ตัวอันนี้อย่างพวกเนี้ย 10หน่วยบนพวกนี้ผมยังไม่ได้ทำแบบ6ตัว ก็เหลือแต่พวกสูตรสายแข็งนะที่ผมยังไม่ได้ลงทำให้นะ เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆ ก็เลยยังไม่อยากสรุปให้ตอนนี้นะ พวกเนี้ย พวกนี้จะเป็นสูตร สายแข็ง นี่สายแข็ง สายแข็งแบบ6ตัวพวกนี้ นะ ยังไม่ได้ทำนะครับ เยอะเลย นะ สูตรที่2สูตรที่1นี่ก็ไม่ได้ทำ อันนี้ยังไม่ได้ทำเหมือนกัน นี่จะเป็นเดินสูตรที่เดินระยะยาวพวกสูตรสายแข็งพวกนี้ แบบ6ตัวอย่างเงี้ย คือพวกนี้ผ่านการใช้งานมา10 งวดขึ้นนะครับที่ผมใช้งานมาทุกสูตรที่จะอยู่ในสูตรสายแข็งแบบนี้ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถิติการเดิน มาจะกี่งวดก็แล้วแต่นะแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ ต่ำจาก100งวดทั้งนั้นนะสูงกว่านั้นทั้งหมด พวกนี้ผมผ่านการใช้งานมาเป็น10งวดแล้วทั้งหมดเลยนะครับผมถึงเอามาไว้ แยกเขาไว้ในสูตรสายแข็งนะ เขาถึงได้มาอยู่ในสูตรสายแข็งนะ อันนี้สูตรที่2ที่แบบตัว อันนี้สูตรที่3ก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกันนะ นี่สูตรที่3ให้ผ่านการใช้งานมาเป็น10งวดทั้งนั้นนะ สูตรที่3ยังไม่ได้ทำ อันนี้เดินมาก็130งวด สูตรที่4สูตรที่4ก็เดินมาก็140งวดนะ อันนี้ที่ยังไม่ได้ทำ ต้องสรุปแบบทุกอย่างให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเพราะผมต้องเขียนสูตรทุกอย่างให้เสร็จก่อนแล้วถึงสรุปให้ได้ไม่ว่าจะเป็น จากสมาชิกช่องหรืออาจจะมาสรุปให้ผู้ชมทางช่องอย่างเงี้ย นี่ก็ยังเดินมาก็120กว่างวด แต่บอกตัวนะชุดพวกนี้ อันนี้ก็เกือบ120งวด ใช้เป็น10งวดแล้วนะ10งวดขึ้นนะครับสูตรพวกนี้ สูตรที่6ต้องเอาสูตรพวกนี้มันจับประกบกันนะครับถอดออกมาก่อนนะครับทีละสูตรทีละสูตร เพื่อจะได้ตัวเลขสรุปในตำแหน่ง2ตัวบนนะฮะตัวที่3นี่มันไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะตัวที่3จะใส่อะไรลงไปก็ได้ ขอให้ได้2ตัวไว้ก่อนนะ เอาง่ายๆงั้นนะเพราะสูตรมีเยอะแยะที่จะลงไปเสริมนะฮะเมื่อถึงเวลา สูตรนี้สูตรที่7 440ใช้เป็น10งวดนะ140งวด นี่ก็ยังไม่ได้ทำนะครับ7สูตรสายแข็งเกิน10งวดที่ใช้ก็แยกออกมานะครับสูตรสายแข็ง สูตรสายแข็งแบบ5ตัวลงไปแล้ว ผมทำเสร็จแล้วอันนี้แค่6ตัวกับ7ตัวสายแข็ง7ตัวเงี้ย7ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะ เหลือแค่นี้แล้วที่ยังไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวผมแค่นี้เดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมก็ทำเสร็จนะเดี๋ยวสรุปได้แล้วนะจะได้ ให้กับสมาชิกนะอันนี้เดินก็300กว่า10หน่วย ทุกสูตรนะครับที่มาอยู่ตรงนี้ก็ผ่านใช้งาน10กว่างวดทั้งหมดนะ ยังไม่เคยหลุดนะครับไม่ใช่ว่าหลุดนะครับยังครับ ยังไม่เคยหลุดนะพรุ่งนี้เรามาเทียบถึงแม้ตัวเลขเยอะก็ตาม นะครับเอามาเทียบเรา ตัวเทียบชนนะครับเนี้ยสูตรที่2อันนี้ก็คือสูตรที่2อันนี้ก็สายแข็ง ใช้งานมานานแล้วเนี่ย อันนี้ก็300กว่างวด สูตรที่1ก็300กว่าสูตรที่2ก็300กว่าเราไม่จับชนกันเราก็จะสามารถหาตัวเด่นได้แล้ว แล้วก็ไปชน7ตัว6ตัวอะไรเงี้ย แล้วก็5ตัว10หน่วยนะ สายแข็งสายแข็งทั้งหมดนะ อย่างเงี้ย นี่ก็ อันนี้ก็300กว่านะครับสายแข็ง ยังไม่หลุดนะนี่สูตรที่3นี่ก็ยังไม่เคยหลุดนะสูตรที่3 300กว่างวดเหมือนกันไม่ชนกันนะครับ นี่สูตรที่4อันนี้ก็300กว่า อันนี้ก็ยังไม่หลุดนะครับ10หน่วยผมยังไม่ได้ทำนะเดี๋ยวชนจับชนกันมาก่อนเดี๋ยวมาจับชนกันมา ใช้งานมานานแล้ว300กว่าเหมือนกัน สูตรที่4นี่ก็สูตรที่5อันนี้260งวด อันนี้ก็ยังไม่หลุดใช้งานมานานละ พวกนี้มันผ่านมัน ผมต้องแยกออกมานะครับเวลาจับชนกัน มันเหลือเท่าไหร่แล้วก็ไปประกบกับ สายแข็งแบบ6ตัวสายแข็งแบบ5ตัวอะไรเงี้ย แล้วก็ไปประกบกับเลขเด่นบนอีกมันค่อนข้างจะเยอะนะอ่านมันละเอียดนะครับ หวยนะครับต้องทำใจนะครับต้องเข้าใจมันนิดว่า เราคำนวณล่วงหน้านะ อันนี้ก็200กว่า210งวด พวกเนี้ยก็คือพวกนี้มันผ่านการใช้งานเป็น10งวดแล้ว อันนี้สูตรที่7นี่ก็ยังไม่7ยังไม่ได้ทำเลย อันนี้ก็200กว่า ตัวนี้ก็สูตรที่8นี่ก็ยังไม่ได้ทำอันนี้ก็200กว่างวด ใช้งานมานานแล้ว นี่ก็สูตรที่9 สูตรที่9ยังไม่ได้ทำกัน นี่ก็200ขึ้นนะยังไม่ได้ทำ ตัวนี้ก็สูตรที่10อันนี้ก็200ครับยังไม่ได้ทำเหมือนกัน10หน่วยบนที่เหลือก็ประมาณ ที่ว่าประมาณ20สูตรนะครับเป็นสายแข็งที่เหลือที่ผมยังไม่ได้ทำเดี๋ยวผมทำเสร็จผมจะลงให้นะสมาชิกนะครับ สรุปให้กับสมาชิกช่องที่สมัครเข้ามานะ แล้วยังเลขดับอีก เลขเด่นอีกเลขเด่นบนอีก เลขโอ้ยังคือเขียนไว้แล้วพวกนั้นนะแต่ว่าก็คือต้องมาไล่สรุปจาก เมื่อเราทำสูตรเสร็จแล้วเราสรุปเราก็มาสรุป หลังจากนั้นก็ไปเรื่องตำแหน่งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยอีกเรื่องดับอีกเยอะครับยังต้อง ไล่เรียงกันพอสมควรนะครับ ผมเลยรีบลงช่องลงสูตรให้กับสมาชิกช่องก่อนหน้านี้นะ โอเคนะครับก็คือ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนใครที่ อันนี้ก็คืออันนี้ลองไปพิจารณาดูนะผมลงเป็นแนวทางไว้ให้แล้วนะ นะครับส่วนใครที่สนใจที่จะสมัครสมาชิกก็ ID Line นี้เลยนะครับสมัครเข้ามาได้นะครับ รับรองได้ข้อมูล ตัวเลขครบชุดแน่ทั้งเลขติดบนเลขอะไรต่างๆยิ่งวันนี้ด้วยผมใช้ ดึงสูตรเก่าๆลงมาก็พอสมควรนะทยอยลงมา พอสมควรเลยนะเพื่อจะมาจับเทียบชนดูความน่าจะเป็น และที่สำคัญก็คือวันนี้มันมีเลขที่จะต้องมาด้วยนะ ก็โอเคนะครับคลิปวิดีโอนี้ผมจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะ สวัสดีครับ